เก็บแอปเปิลเด้อเพื่อนๆแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลจ้า ดกขึ้นยังนี่เพื่อนๆ ลมฝนจ้ะลม ลมแรงแรงเพื่อนๆ ลมแรงว่าขนาดเลย เพื่อนๆจ๋าเขาปิดกั้นอย่าแอดเขาปิดกั้นไม่ให้เห็นคอมเมนต์นะเพื่อนๆเห็นอยู่สองคนเด้อเพื่อนๆตอนนี้แต่แอดก็จะไปติดตามไอ้ที่เข้าได้ไอ้เข้าไม่ได้ยายแอดจะไม่ไม่ไม่ไปนะเพื่อนๆ ก็ อันติดเอาเอาเอาที่มัน เอาที่มันเกาได้เนาะเพื่อนๆเนาะ เออมาเดินทะเลมีแต่แอปเปิลอ่ะไม่มีปัญญาขึ้นไปเก็บจ้ะมันสูง เนี่ยตรงนี้ยิ่งดกเลยลูกสวยสวย เนี่ย ยายจะเอาไปอบจ้ะ ที่ยายเก็บอันเก็บนะยายจะเอาไปอบ อ่าถ้ายายตอนนี้ยายแอดยายกับน้องก๊อต เข้าไปหาเพื่อนๆไม่ได้ก็คือเขาเขาปิดกันเม้นจ้ะกั้นไข่ไม่ให้เห็น ไม่เห็นไอ้ที่เพื่อนๆเม้นมานะคะ เมื่อวานยายแอดเห็นอยู่สองคนจ้ะ สงสัยเพื่อนๆก็จะเป็นกันทุกคนมั้งยายแอดว่าเนาะ เขาปิดกั้นไม่ให้เห็น ไม่เห็นไอ้คอมเมนต์นะจ๊ะเพื่อนๆ เขาไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้มันเป็นอะไร จะปิดกั้นอะไรกันนักกันหนาเนาะพี่ขา พี่จะให้ขึ้นได้รายได้ก็ให้ไปเถอะ ปิดกั้นทำไมเนาะ เนาะเพื่อนๆญาติว่า ปิดกั้นทำไม ปิดกั้นทำไมนะ ขึ้นมาสูงแล้วเด้อเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ บายบายเด้อเพื่อนๆเขาปิดกั้น เขาปิดกั้นความเห็น ความคิดเห็น เข้าหากันไม่ได้เพื่อนๆจ๋า เนาะใครที่เห็น อันไหนเด้งมาก็ดูอันนั้นแหละจ้ะเพราะเขาไม่ปิดกั้นไม่เห็นไงเพื่อนๆเนาะ เออแต่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ นี่ ฟ้ามืดมาแล้วนะเพื่อนๆ ฟ้ามืดมาแล้ว แยกขึ้นมาบนนี้ ก็เขาห้ามให้ขึ้นแต่แยกขึ้นแต่มันไม่มีคนเนาะ เออ มันไม่มีคนจ้ะเพื่อนๆ ใช้แยกต้องยืนถ่ายเพราะแยกเดินถ่ายตรงนี้เดินไม่ได้จ้ะ เลยต้องยืนถ่ายหน่อยหนึ่ง โอ้ยอย่าอย่าแอดไปหาเพื่อนๆถ้าไม่เห็นก็อย่าเพิ่งว่าอย่าแอดเดอร์เขาปิดเขาปิดกั้นเมื่อวานยายแอดลงคลิปเข้าไปมันเห็นอยู่สองคนไหมเพื่อนๆ เห็นอยู่ประมาณสองคนไหม เลยต้องมาบอกเพื่อนๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆเป็นเหมือนยายแอดก็อย่าเพิ่งตกใจนะไม่ใช่เป็นแต่เพื่อนๆคนเดียวยายแอดก็เป็นทุกๆคนอาจจะเป็นเหมือนยายแอดมั้ง เนาะปิดกั้นคอมเมนต์ปิดปิดกั้นคอมเมนต์ไม่ให้เข้าหากัน เนาะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ยายแอดก็ bye bye ทำคลิปสั้นๆไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆ โอเค bye bye เจอยายแอดคลิปเจอยาย ยายแอดกับน้องก๊อตคลิปหน้านะจ๊ะ bye bye